สบายดีพ่อแม่พี่น้องฟังไทยและพ่อแม่พี่น้องฟังลาวเนาะสำหรับมืนี้กลับมาพบมาพอก,กันคือเก่าเนะเาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นมือวันที่สี่กันแล้วเนาะมื้นนี้ก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งอีกเราได้พบพอก,กันเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากสนับสนุนก็ช่วยกดซุป,ปเปต้งเลยว่ากดเข้าสมาชิกเนาะสำหรับผู้ใดเห็นคลิปก็อะยะ่าเพลาเลือนผ่านเบิรงโฆษณาและกับเบอรงคลิปให้แน่เนาะเพื่อ จะบร太太ิฟาดคอนเทนต์ดีๆเนะเมือนนี้เราก็ซิม,มาเบ้าเรื่องเกี่ยวกับคู่ลาวเป็นยังจึงลาออเนาะเดี๋ยวเขาซิม,มาเบ้าเรื่องนี้กัน,นะนเนาะนี้ก็ถือว่าที่ข้าพเจ้าเคยเห็นเนาะหรือว่าเคยเขาห้องคืออันคือเคยอันนั้นนะเคยสัมผัสพะท่นานจ้ะเคยสัมผัสมาเนาะถือว่าลำบากเนาะก่อนจะได้ เ,เนะข้าเป็นรัฐกรรับประชาบ้านนอาก็ได้เนาะเข้าเป็นสมาชิกของรัฐเป็น่านจนจะถือว่าลําบากเนาะกะม็มีผู้หนึ่งเนาะทีว่าเรียนน้ากันนี่แหลนะเนาะเรยียนนํากันมาแต่น,น้อยๆพุ่นลนะ่ะเนาะแต่ประุมเนาะจนจบมอปลาแล้วก็เพิ่นก็ได้ไปเรยียนต่อเนาะออได้ไปเรียนต่อ สามปีเนาะแล้วก็ต่อปริญญาตีอีกเนาะถือว่าห้าหกปีเิ่นไปเฮียนมาเนาะก็ถือว่าจบเบิดเงินไปก็อยู่ที่ประมาณร้อยสาวล้านเนาะตอนนั้นเงินตอนนั้นโมเมนเงินตอนนี้แตนะประมาณร้อยสาวล้านภายในหกปีเนาะถือว่าเฮียนเฮียนจบมาเนาะแล้วก็มาสอนบัดนี้เนาะถือว่าหาเวียยเนาะ แต่ว่าจ้างบาลงอืแล้วกเ็เข้าสอนเข้าสอนการสอนฟรีเด้พี่น้องเด้เข้าบอมเว่าสอนได้เงินเด้หลังเขายัางบ่ได้บรรจุนะก็ยังสอนฟรีอีกก็ถือว่าสอนไปเรื่อยนอะค่าน้ำมุกน้ำมันเขาก็เติมเองค่าน้ำมันเนาะถือว่าค่าน้ำมันไปเนะานนนะกับบริกลเนาะเป็นสามสนะิบหาสี่สิบกิโลเนาะจากบ้านไปเนาะ ถือว่าการได้ไปนอนฟุ้นเนาะถือว่าไปอยู่กิ่นอยู่ฟุ้นก็ถือว่าพอเวลามันผ่านไปเนาะปีนี้กับโบได้นะครับรออีกปีกับโบได้ซึ่งเพิ่นก็นเลยว่าอดบบได้แล้วเพิ่นก็นเลยตัดสินใจเนาะลาออกจากการเป็นครูอาสาเนาะเพิ่นก็นเลยตัดสินใจลาออกซึ่ง มูเพื่อนหรือว่าข้าพเจ้าเองก็บ,บอกว่าก็แล้วแต่เพื่อนเนาะแต่ว่าจะอดอยู่กระเทือนเข้าแล้วก็อดอยูถ้าว่าอด,าาอดบ่หวแล้วก็คือบ่หวเพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะจนเราต้งเปดเก้าปีนอ้องเพื่นน้องถือว่ามันมันกระหลายพอสมควรที่ว่าอดานะถ้าเอาเอาเวลาตัวน,นั้นมาทํางานที่เมืองไทยเนาะหรือว่าไปซอกหางานเห็ด เียกทำเนาะก็ถือว่าอาจจะได้ดีกว่าที่เข้าไปเสียงเงินไปสอนพี่ๆหรือว่าไปน,นั้นเหรนะไปสอนเด็กหรือว่าไปโรงเรียนเนาะหรือว่าเป็นคู่นอาจจะเนมเบิงงอาจจะมีระดับอยู่เนาะอาจจะมีระดับกว่ากลรมาก่อนอยู่แต่ว่าถ้าบ่มีรายได้กะบ,บ่มีความหมายเนาะพี่เนงะึ่งทุกวันนี้มันมันขึ้นกับรายได้เนาะ สิยูได้หรือบบได้เห็นอย่างกันได้มันปัจจัยหนึ่งมันก็คือขึ้นกับรายได้ถ้าบ่มีรายได้แล้วกับบอมีผู้ใดที่จะอดได้เนาะอดอดหดมือใดเพราะว่าเอาเียนมากับพ่อแม่ก็ขายให้ขายหน้าขายม่อขายควายเพื่อสิจะนำเงินทันส่งให้ลูกเป็นค่าเทอมเป็นค่าเฮียนเนาะแต่เฮียนจบมาแล้วบบได้อย่างกับกถือว่าเป็น หู้ศึกเสียดายเนาะหูศึกที่ว่าเจ้าของนั้นคิดได้ซ่าเกินไปคิดในเบะแง่แง่บวกเกินไปบวกคิดในแง่ลบเนาะส่วนว่าเขาจบมาเนี่ยเขาสีได้บ่อเขาสีได้เงินเดือนมาเลียเ้ยงครอบเลี้ยงครัวกุ้มบ่ออเขาบริขิดเนาะเออกอยากให้ทุกคนก่อนที่จะเหตุอย่างคิดก่อนเนาะนี่แหละมันมันสอนเนยเขาหัวอยากเห็นอย่าง ให้ขิดก่อน,อนบอกว่าเฮาซีเห็ดด้านใดก็ย่าให้เฮาคิดให้รอบครอบก่อนที่จะลงมือเห็ดเนาะเพราะว่าถ้าเฮาลงทุนไปแล้วหรือว่าเฮาลงทุนไปสิบปีห้าปีสิบปีแล้วบ่ได้ผลประโยชน์อย่างเทมเงินก็หายไปในอากาศเฮากะวันพ่อเนาะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานก็ถือว่า คูอาสาก็ถือว่าขอขอแสดงความเสียใจน,นะเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้สำหรับผู้ใดมกักหักนะครับพระเจ้าว่ากับสวยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม